ให้ชีวิตไม่มีลิมิต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการ Guitar Road
ถนนของคนดนตรีนะคะ
ฮะวันนี้เราอยู่ที่ร้าน Y Beeper เทปนี้ก็จะเป็นเทปพิเศษนะฮะ เป็นการต้อนรับการมาของอิริคแคลปตันที่จะมาเล่นคอนเสิร์ตในวันที่
ใช่ค่ะ
2 มีนานี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ที่ 2 มีนานะคะ ที่ Impact Arena
ที่ Impact Arena นะฮะ บัตรก็
ซึ่งแน่นอนนะคะ ใครที่เป็นมือกีตาร์อย่างเช่นพ่อเนี่ย
ฮะ โอ้โหเป็นไอดอลของมือกีตาร์รุ่นใหญ่หลายๆคนทีเดียวนะฮะ
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องมีอะไรที่
พิเศษนิดนึง
พิเศษพิเศษ
ต้อนรับเขาหน่อย
ใช่ เราจะไม่พิเศษตอนเดียวคราวนี้เราพิเศษไปอีก4 ตอนจนถึงวันคอนเสิร์ตเลย
สี่
วันนี้ที่มีพิเศษก็คือเราจะมีพี่โอโอลาน
อืม
จะมาพูดถึง อีริคแคลปตัน
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็มาเล่นเพลงอีริคแคลปตันให้ดูด้วย
กับวงรุ่นเดอะ
กับวงรุ่นเดิมคือวง Cold Shot นะฮะ ซึ่งวงนี้ก็เป็น วงระดับตำนานอีกวงหนึ่งเรายังมีโครงการ
ใช่ค่ะ
contest ประชันกีตาร์กัน
ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้จะเป็นการประชันกันครั้งแรก
ครั้งแรก
ของสองผู้เข้าแข่งขันจากทางบ้านนะคะ
ใช่
ที่เราเลือกมา
ก็เราได้คัดเลือกจากน้องๆหลายหลายคนทีเดียว 40 กว่าคนนะฮะ ตอนนี้ก็คัดมา ทีละคู่ทีละคู่เพื่อประชันเพลงโคเคนเพลงโคเคนซึ่งเป็นเพลงดังมากนะนักดนตรีที่ไหนก็เล่นได้
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นเพลงที่เหมาะกับการ battle มาก
ใช่
แล้วโหดด้วยนะ คู่ไหนคือตัดสินเลยว่าคนไหนเข้าคนไหนตก
ทันที ตัดสินโดยพี่โอโอลานั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวเรา
วันนี้มันแน่นอน
ไปทำความรู้จักดีกว่าว่าสองคนที่เข้าแข่งขันในวันนี้คือใครบ้างนะคะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวไปคุยพี่โอ
ได้
แล้วก็วงโคช็อตกัน
บาย
ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่กับ Legendary อีกท่านหนึ่งนะคะ พี่โอโอลาน สวัสดีคะ
สวัสดีครับ ส่วัสดีครับ
อ๋อก็อยากให้พี่พูดถึงอีริคแคลปตันหน่อยพี่
อ๋อ ผมว่ามันเขาเป็นครูอ่ะเป็นครูของนักกีตาร์ทั่วโลกเลยครับ
อืม ฮะ
แต่ตัวเขาก็มีครู ฉะนั้นเราต้องยอมรับว่า
ฮะ
คนเราจะได้ยินเพื่อจะสร้างอะไรเป็นของตัวเองเนี่ย
อืม
เราจะต้องมีที่มา เราจะต้องมีแรงบันดาลใจ
ฮะ ฮะ
เอริก คลาปตันเป็นแรงบันดาลใจให้นักกีตาร์ทั่วโลกรวมทั้งผมด้วยครับ
อืม ฮะ
ครับ
ใช่ แล้วผลงานของอีริคแคลปตันนี่พี่ติดตามมาตั้งแต่สมัยครีมเลยเหรอพี่
ครับครีมรู้สึกเขาจะอยู่แค่2 ปีนะครีมนั้นแล้วฟังตอนนั้นพี่ฟัง
แล้วฮะ
Goodbye Cream
อ่าฮะ
เป็นอัลบั้มชุดสุดท้ายของเขาอะนะก็รู้สึกชอบมากแล้วมาอยู่
อืม
Blind Faith อีก
ฮะ
นะแล้วก็คือเป็นนักดนตรีหัวก้าวหน้าคนหนึ่งเขาเล่นกีตาร์อย่างที่ ก็เหมือนเฮนดริกซ์เล่นนะครับคือไม่คิดว่ากีตาร์จะทำได้อะไรได้ขนาดนั้นแผดเสียงคำราม
ฮะ อืม ฮะ อืม
นะครับนั่นเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น
ฮะ
สมัยโน้นนะครับ
แล้วตอนหลังที่พอเริ่มออกมาเป็นเดี่ยวนี่เขาเริ่มออกมาเป็นกลายเป็นบลูขึ้นหรือไงพี่เขาหรือกลายเป็นมือกีตาร์บลู
คือจริงๆอ่ะ งานต่างๆของนักดนตรีที่เป็นแรงบันดาลใจของคนเราไม่ต้องไปคาดหวังว่าเขาจะเป็นโน่นเป็นนี่เราจะต้องติดตามสิ่งที่เขาเป็น
ฮะ ฮะ อืม ผมพี่ติดตามมาตลอดนี่กี่ปีแล้วพี่ที่ติดตามพี่แคลปตันมา
น่าจะ40 กว่าปีครับ
40 กว่าปีแล้วโอ้โห
ครับ ครับ
อย่างพี่โอคะมีเพลงไหนที่ประทับใจของเอริก คลาปตันเป็นพิเศษไหมคะไม่ว่าจะเป็นแนวกีตาร์หรือการแต่งเพลง
ทุกวันนี้ผมยังชอบเอาเพลง Wonderful Tonight มาเล่นในแบบฉบับตัวเองก็เล่นเพื่อที่จะ ฝึก วิธีคิด arrangement fingering ของตัวเองอะไรครับ
โอเคครับแล้วเดี๋ยววันนี้จะมีน้องๆมาแจมเพลงโคเคนแล้วเดี๋ยวให้พี่โอตัดสินว่าจะเลือกใครสักคน
ครับ อ๋อครับ
เดี๋ยวไปเจอบนเวทีครับไปดูพี่โอกัน
ค่ะ เย
นะครับขอบคุณมากครับ
ค้รับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. He puts on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asks me, do you feel alright? And I said, yeah, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes and the wonder of it all, that you just don't realize how much I love you.
ชีวิตต้องไปให้ถึงที่เราต้องการฝ่าฟันให้ถึงเส้นชัย วันนี้แม้มันเหนื่อยล้าเพียงใดสุดพลังที่มี จะคิดหาหนทางจะฝ่าฟันไปให้ถึง จะขอทำทุกอย่างก็คิดให้ชีวิตไม่มีลิมิต โอ้
Guitar Road ถนนของคนดนตรี รายการที่จะพาคุณไปซอกแซกหาร้านดีๆ ดนตรีดีๆ พบกับการเดินทางของผม เอกแบล็คเฮดและมิเชล ไปพร้อมกับการขึ้นแจมกับวงดนตรีแบบสดๆ ทาง YouTube Play ทุกวันพฤหัสบดี 4 ทุ่มครึ่ง ดูย้อนหลังกันได้ที่ youtube.com/guitarroadtv และ youtubeplay.com ติดตามข่าวสารได้ที่ facebook.com/guitarroadtv
YouTube Play Special Metal ถึงเวลาของชาว Headbanger ที่จะมามันกับดนตรีเมทัลที่หลากหลาย ตลอด1ชั่วโมงเต็ม เตรียมโสตประสาทของคุณไว้ให้ดี YouTube Play TV เล่นไม่เลิก
สนใจติดต่อโฆษณาโทร 02 246 0070 ต่อ 110 หรือ 111
ก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ชนะไปด้วยกัน สิงห์ คอร์ปอเรชั่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ได้ฟังพี่โอโอลานโซโล่เพลง Wonderful Tonight กันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังรุ่นใหญ่เขาพูดถึง Mr. Slow Hand กันหน่อยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับวงพี่ๆวงโคช็อตนะฮะ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับสวัสดีครับพี่พอนะครับ
สวัสดี
พี่ชายนะครับ พี่บ๊อบนะครับมือกลองครับ พี่อ้องคุณศรีครับพี่ อยากให้พูดถึงอีแคปตัน
เอริกแคลปตันก็ เริ่มดูเขาตั้งแต่สมัยครีม
สมัยครีม
สมัยครีมมาเลยคือ พี่ๆทุกคนก็คงจะเริ่มดูในสมัยครีมนะฮะเพราะว่านักดนตรีก็จะค้นหาของพวกนี้ ค้นหาของพวกนี้ก่อนที่แฟนเพลงจะรู้จักเราจะรู้จักของคนพวกนี้ก่อนเพราะนักดนตรีฮะเอกเข้าใจดี ก็จะเจอของแปลกๆเรียกแคลปตันก็เป็นหนึ่ง ในจำนวน
ในของแปลกนะ
ก็คือจะเรียกได้เขาก็คือเป็นเกือบจะเป็นแบบอาจารย์พวกเราหลาย ๆคนอะที่ชอบเล่นบลูส์ในยุคนั้นนะซึ่งตอนนั้นเราก็คงยังไม่เข้าใจว่าบลูส์มันจริง
ทุกคนใช่ไหมฮะ
ๆ แล้วมันคืออะไร เพราะเรายังเด็กมากเด็กมาก แต่ว่า พอ โตโตขึ้นมาแล้ว เราก็ ย้อนหลัง
อืม
กลับไปฟังเอริกแคลปตันอีกทีเราจึงได้รู้ว่า อ๋อ เขามาจากไหนเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราจึงได้เข้าใจเอริกแคลปตันมากกว่า เราอยากรู้ว่าเอก
ครับผม
เอกอะ
ครับผม
ได้ยิน เริ่มรู้จัก เอริกแคลปตันช่วงไหน
ก็ช่วง
นี่สนใจด้วยความเป็นส่วนตัว
หาก็คือชอบก็ได้ยินเพลงแรกที่เป็นเพลงร็อกที่สำหรับเด็กร็อกที่จะต้องเล่นก็ต้องมีเพลงโคเคนอยู่ในนั้นเพลงหนึ่งแน่นอน
อืม
สำหรับเรื่องเหมือน
ใช่
Smoke on the Water ของ Deep Purple แต่ว่าโคเคนเป็นเพลงที่เด็กเล่นกีตาร์ร็อกต้องหัดเล่นแน่นอนก็
อ่าฮะ โอเค
เพลงชาติเพลงชาติเพลงชาติ <laughs> ใช่
มาเริ่มเพลงชาติ ฮะ แน่นอนแล้วก็ตอนนั้นเขาเป็น Wonderful Tonight
อ่า
แล้วได้ข่าวว่าเราจะเท่าที่เห็นที่เขาก็จะไปแจมกับพวกนักดนตรีดังๆหลายๆคนใช่ไหม
ครีม
อ่า
ฮะมีใครบ้างที่เขาที่จำได้ ที่ไปทำโปรเจกต์ร่วมกับ
คือเขาไปเล่นกับเล่นเลยคือ
เอ้ Yardbirds เขาเล่นด้วย
เออ เล่น
Yardbirds
อ่า
Yardbirds รุ่นแรก
ด้วยเนี่ย
รุ่นแรกเลย
เลย
รุ่นแรกเลยเออ
โอ้
รุ่นแรกแล้ว
ยาเบิร์ด
Yardbirds
ก่อนนี่ก่อนครีมอีกนะ
ก็เล่นด้วย โอ้โหก่อนครีมอีก
ครับก่อนครีมอีกใช่ใช่
ก่อนครีมอีก เขาเล่นกับเจฟเบคกับอะไรพวกเนี้ยพวก
พวกมือกีตาร์เก่งๆมาจาก Yardbirds หมดเลย <laughs> พวกเจฟเบค
ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นความรู้เหมือนกันนะว่ามือ
เจฟเบคจิมมี่
เพจ
กีตาร์ของอังกฤษเนี่ยที่
Just back.
เจฟเบคเอริกแคลปตัน
เก่งๆที่ทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแคลปตันไม่ว่าจะเป็นเจฟเบคไม่ว่าจะเป็นใครนะที่มาจากตรงนั้นจิมมี่เพจเนี่ยคือมาจาก
จิมมี่เพจ
The Yardbirds หมดเลย
Yardbirds วง Yardbirds
The Yardbirds หมดเลยครับ
ตัวแตกนี่นะฮะ พูดถึงผลงานของตอนยุคหลังๆของแคลปตันเนี่ยพี่มีความเปลี่ยนแปลงไปไงบ้าง
แคลปตัน คือเขาจะหลังจากพวก Derek and Dominos เนี่ยเขาจะเพลงเขาอัลบั้มก็จะออกมาส่วนมากจะมีเพลงฮิตอยู่เพลง
อ่า อืม
สองเพลงนอกนั้นก็หลับได้เหมือนกัน
หลับได้เหมือนกัน <laughs> ความเปลี่ยนไป
แล้วก็หลัง ตอนหลังๆเขากลับมาเขาก็ มีผมจำได้มีคอนเสิร์ตไลฟ์อันนึงที่เขาเล่นฟิลคอลลินส์ตีกลอง
อืม
เขาเล่นกัน4ชิ้นเองเนธานอีสเล่นเบสแล้วก็มีคีย์บอร์ดใครอันนั้นเล่นเขามาเล่นเพลงเก่าๆแล้วก็อันนั้นเล่นคอนเสิร์ตดีมาก
อืม
หลังจากนั้นแต่ส่วนมากแคลปตันเนี่ยก็จะมีคนเขาจะเอาเพลงคนอื่นคนอื่น
มา cover
เขาจะแต่งให้มีคนแต่งเพลงแล้วเขาจะคัดเขาจะเลือกเพลงมามันจะกลายเป็นเพลง
อ๋อฮะ อืม
Change the World นี่ก็คนอื่นเขาก็แต่งใช่ไหม
อ๋อ
พวก Pretending Bad Love เนี่ยเขา เพลงฮิตของเขาหลังๆเนี่ยรู้สึก ก็จะมีเขาจะคัดเลือกเพลงมาแล้วก็
คนอื่นแต่งใช่ไหม อืมก็คือตัว
มา ขัดเกลาโปรดิวเซอร์ก็จะมาเนี่ยปล่อยเพลงนู้นเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่พี่ได้ไปดูคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วที่มาครั้งล่าสุดกับพี่
ดูครับดู
เป็นไงพี่
ครับก็โอเคครับ
โอเคนะผมก็ไปดูพี่ว่าเป็นไงพี่ครับ
โอเค
ก็ โอเค
<laughs> โอเค
แต่ว่าเพลงก็เราก็ expect ว่าเขาจะเล่นเพลงในแบบ โดโด
ก็จะ
เก่าๆครีมอะไร
ไปเล่นเพลงบลูส์
เขาก็เล่นนิดหน่อย
เป็นบลูส์เลย
แล้วส่วนใหญ่จะเป็นบลูส์
บลูจ๋าอะไรบลูแบบว่าเราไม่รู้จักกันใช่ไหมพี่
แล้วก็โอ้โหพอคนนี้โซโล่เสร็จก็มาคนนี้ก็ เพลงหนึ่งกว่าจะจบทียาวยืดเลย
แล้วพูดถึงวงพวกพี่บ้างดีกว่าค่ะเป็นวงที่แบบหาดูได้ยากมาก Pro Shot คือส่วนใหญ่แล้วพี่จะเล่นที่ Wine River ที่เดียวหรือเปล่าคะหรือที่
เล่นที่Fucking Toy
Parking Toy ใช่ไหมคะ
คอยด้วย
Fucking Toy เล่นที่ ไหนอะเล่นที่อเดียที่
อาเดีย
Blues Club ที่ข้าวสารเนี่ย
ข้าวสาร
อ๋อ
เป็นที่เล็กๆ back to basic
อ่า
แบบนั่งกับพื้นเล่นอะไรเงี้ยแบบ
นั่งเล่นเลยผม
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ครับผมมากครับพี่ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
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 Went down to the crossroads, fell down on my knees. Went down to the crossroads, fell down on my knees. I speed along the road for mercy, mercy if you please. I'm standing at the crossroads, trying to flag a ride. Standing at the crossroads, trying to flag a ride. Nobody seems to know me. They just pass right by.
ชีวิตต้องไปให้ถึงที่เราต้องการฝ่าฟันให้ถึงเส้นชัย วันนี้แม้มันเหนื่อยล้าเพียงใดสุดพลังที่มี จะคิดหาหนทาง จะฝ่าฟันไปให้ถึง จะขอทำทุกอย่างก็คิดให้ชีวิตไม่มีลิมิต โอ้
สิ้นสุดทุกการรอคอย ถึงเวลาปลดปล่อยพลังงานวงร็อกระดับหัวแถวที่ระเบิดความมันมาแล้วทั่วโลก Sing Corporation PMG Presents 30 Seconds to Mars Live in Bangkok เสาร์ที่ 5 เมษายนไบเทคบางนา ขายบัตรที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ สนับสนุนโดย Sing Corporation Overdrive 30 Seconds to Mars Live in Bangkok เจอกัน
นี่คือรายการเพลงที่เปิดเพลงตามใจคุณที่สุด ไม่ว่าคุณจะอยากฟังเพลงรัก เพลงร็อก เพลงช้า เพลงเร็ว คุณขอปุ๊บ เราเปิดปุ๊บ ย้ำอีกครั้ง คุณขอปุ๊บ เราเปิดปุ๊บ เพราะเราคือรายการขอปุ๊บ เปิดปุ๊บ เพียงแค่คุณเข้ามาที่ facebook.com/youtubeplaytv คุณขอปุ๊บ เราเปิดปุ๊บ เพราะเราคือรายการขอปุ๊บ เปิดปุ๊บ
ให้ชีวิตไม่มีลิมิต
ปล่อยให้รุ่นใหญ่แจมเพลงของเอริกแคลปตันกันไปอย่างเมามันกันไปแล้ว คราวนี้ก็ถึงตาน้องหม่องและน้องบูม ผู้เข้าแข่งขันจากทางบ้านมอสโลคอนเทสมาประชันกันละฮะ
Well, if you wanna get down, down on the ground, cocaine. If you wanna get loose, hit this news, cocaine. She don't lie, she don't lie, she don't lie. Cocaine. How about some more guitar now?
ตอนนี้ก็ขอเชิญกรรมการค่ะพี่อร
ผมว่าดนตรีไม่มีแพ้ไม่มีชนะ ดนตรีเป็นความเข้าใจเป็นความลึกซึ้งของคนเรานะครับ ผมไม่ตัดสินนะครับ น้องสองคนได้เท่ากัน
ให้ทุกคนที่นี่ช่วยกันตัดสินแล้วกันนะคะ ใครที่คิดว่า คุณหม่องเป็นผู้ชนะหรือว่าเล่นดีกว่านะคะ 1 2 3ใครคิดว่าคุณหม่องเป็นผู้ชนะตบมือให้หน่อยค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะคุณบูมนะคะใครคิดว่าคุณบูมเล่นดีกว่าและสมควรชนะวันนี้ขอเสียงปรบมือเสียงดังๆด้วยค่ะ
โอ้ยเอายากละ
สูสี
เอาพี่พอบอกพี่พอ ตามเสียงปรบมือนะฮะเสียงปรบมือก็ต้องมีคนบอกว่า น้องบูมนะฮะงั้นวันนี้น้องบูมชนะไปแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับไปกินข้าวกันนั่นแหละ
ดีใจด้วยคุณบูม นะคะเป็นไงบ้างคะความรู้สึก
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
สนุกสนุกเลยครับ
บอกว่าอย่าถามผมเยอะนะ
พี่เขาเก่งครับ
พี่คนไหน
นี่เล่นดีครับ
เล่นดี เป็นไงคะรู้สึกไงบ้าง
ก็ รู้สึกสนุกครับเหมือนมาแจมกันแล้วก็ได้น้องชายมาอีกคนหนึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีอีก ประสบการณ์หนึ่ง
แล้วเวลาเห็นพวกรุ่นใหญ่เขาเล่นกันวันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
โอ้เพลินครับ ดูเพลินเลยครับ
ก็สองคนก็อย่างที่พี่โอว่านะครับจริงๆแล้วก็คือเสมอกันแล้วแหละจริงๆไม่มีใครเก่งกว่าใครอะไรกันแต่ว่าเราต้องเลือกคนหนึ่งนะฮะเพื่อจะไปชิงรางวัลเพราะกีตาร์เนี่ยมันเป็นรางวัลที่แบ่งกันไม่ได้ สำหรับบูมก็ไปเจอกันที่หน้างานวันที่ 2นะครับ
ครับ ครับผม
ก็เตรียมทำการบ้านอีกเวลาอีกตอนนี้ก็จากวันที่ถ่ายเทปก็อีกประมาณเดือนหนึ่งนะ เตรียมตัวแล้วก็ติดตามกติกาใหม่ว่าวันนั้นจะต้องเผชิญกับใครบ้างมีหลายคนนะฮะไม่ใช่ทีละ2คนละอาจจะทีละหลายคนเพราะฉะนั้นลองติดตามกติกากันได้ที่
facebook.com/guitarroadtv นะคะหรือว่าใครที่อยากดูเทปนี้แล้วไม่ได้ดูไปดูย้อนหลังได้ที่ youtube.com/guitarroadtv ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะฮะส่วนเทปหน้ากิจกรรมอีริคแคลปตันของเราก็ยังดำเนินต่อไปแต่เป็นที่ไหนนั้นแล้วจะคู่ต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไง
ค่ะ ติดตามกันใน Facebook ของเรานะคะโฆษณาเยอะไปไหมวันนี้
วันนี้ก็ไปก่อน พอละ
ค่ะ
ไปดีกว่าวันนี้นะครับขอบคุณ White People นะครับวันนี้
แล้วก็วงโคช็อตนะคะแล้วก็พี่โอโอลานมากๆค่ะวันนี้
โอเคไปก่อนเดี๋ยวครับวันนี้ดึกละ
ขอบคุณมากๆนะคะคุณบูมคุณหมองสวัสดีค่ะเจอกันนะคะ
โอเคขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอดมือกีตาร์ระดับโลกของมิสเตอร์สโลแฮนกับคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ในไทย Eric Clapton Live in Bangkok 2 มีนาคมนี้ Impact Arena เมืองทองธานี จำหน่ายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา เริ่ม 12 มกราคมนี้ สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน สิงห์คอร์ปอเรชั่น และ BEC Tero Entertainment